เข้าสู่ อี พี สอง กันแล้วนะฮะ หัวข้อของ อี พี สอง คือรู้ทันเงินล้านแล้วเราจะได้ล้านแรกเงินล้านจะต้องมีแบบที่เราไม่เป็นหนี้สินด้วยหรือถ้าจะเป็นหนี้สินมันจะต้องเป็นหนี้สินที่มันเป็นเชิงบวกเป็นหนี้สินที่ทำให้เงินมันเพิ่มขึ้นนะครับไม่ใช่หนี้เน่าก่อนหน้านี้เราอาจจะไม่มีเงินล้านในบัญชี มันไม่ใช่ความผิดของของรัฐบาลมันไม่ใช่ความผิดของระบบเศรษฐกิจมันไม่ใช่ความผิดของเจ้านายเราที่ไม่ยอมขึ้นเงินเดือนให้มันไม่ใช่ความผิดของอะไรทั้งนั้นเลยฮะมันอาจจะเป็นเพียงแค่เราเอง ไม่ได้คู่ควรที่จะมีเงินล้านเท่านั้นเอง ยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติว่าพี่ชอบผู้หญิงคนหนึ่งหรือพี่เป็นผู้หญิงพี่ชอบผู้ชายคนหนึ่ง แล้วพี่รู้สึกว่าพี่อยากได้เขาอะกูอยากใช้ชีวิตกับคนนี้กูอยากได้เขามากกูต้องมีความสุขแน่เลยถ้ากูตื่นมาตอนเช้าแล้วได้เจอหน้ากันแต่ตอนเนี้ย กูรู้สึกว่ากูไม่คู่ควรกับเขาเลย อยากยังอยากอยู่ไหมยังอยากอยู่นะพี่ก็ยังอยากได้เขาอยู่เหมือนเดิม แต่พี่ก็มีความรู้ตัวอยู่ว่าเออแต่กูก็ไม่คู่ควรที่จะได้เขามา งั้นทำยังไงดีอ่ะไปบอกให้เขาลดระดับตัวเขาลงมาแล้วเราจะได้เข้าไปหาได้หรือตัวเราจะต้องมีความคู่ควรก่อนแล้วถึงจะวิ่งไปหาเขาได้ เงินล้านกูก็อยากได้มานานแล้วนะแต่ที่กูยังไม่ได้เนี่ยอาจจะเพราะกูไม่คู่ควรหรือเปล่าวะเพราะเงินล้านมันไม่มีการลดมูลค่ามาหาพี่แน่นอน มันอยู่ของมันตรงนั้นอ่ะเออแต่ตัวพี่เองอ่ะ คู่ควรจะได้มันไหม เพราะฉะนั้นครับคนสำเร็จทั่วโลกจึงบอกกันเอาไว้ว่าการที่ จะได้เงินล้านแรกมาจะต้องทำตัวให้คู่ควรก่อน จะต้องมีสมองให้คู่ควรก่อน วิธีการดูนะครับเช็คตัวเองว่าฉัน มีสมองที่คู่ควรกับเงินล้านหรือยัง เขาบอกว่าใช้คำถามในการกระตุ้นครับคำถามเหล่านี้พี่ๆน้องๆเจอกันมาเยอะมากได้ฟังกันมาเยอะมากตอบกันมาแม่งไม่รู้ตั้งกี่ครั้ง ทำไม พี่ถึงอยากได้เงินล้านครับ ตัวเราคู่ควรหรือไม่คู่ควรให้เช็คจากคำตอบฮะคำตอบนี้จะเปลี่ยนแปลงอะไรให้พี่ได้บ้างถ้าหากคำตอบนี้มันสั่นสะเทือนมากพอที่จะเปลี่ยนแปลงบางอย่างในตัวพี่ได้ในตัวเราได้แสดงว่าพี่เริ่มเข้าสู่คำว่าคู่ควรแล้วครับแต่ถ้าคำตอบของพี่ ไม่ได้ส่งให้พี่มีพลังเพิ่มมากขึ้นเลยตัวเราเองมีโอกาสล้มเลิกเป้าหมายนี้ได้ง่ายๆเลย เพราะฉะนั้นแล้วครับ ลองหาความอยากของตัวเองให้เจอจริงๆก่อน พี่ต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมที่จะได้เงินล้านนะ ไม่งั้นพี่จะไม่ได้มันนะครับ พี่มีพลังในเป้าหมายตัวเองแค่ไหนพี่พี่ไม่ต้องแบบ ไม่ไม่ไม่ต้องคิดให้มันดูดีอ่ะ แต่คิดให้มันเป็นความเป็นจริงอ่ะ ไม่ได้อยากได้ก็แค่นั้นไม่ได้อยากได้ก็คือไม่ได้อยากได้ แต่ถ้าอยากได้อ่ะ ถ้าอยากได้พี่ต้องถามตัวเองด้วยว่าพี่อยากได้ไปทำไมอะไรในชีวิตพี่จะเปลี่ยนไปบ้างหลังจากที่พี่ได้มันแล้ว นั่นแหละครับคือคำถามที่เอาไว้ปลุกสมองตัวเอง ว่าตัวเองอ่ะพร้อมจะเป็นมนุษย์เงินล้านหรือยังหรือแค่ทำไปเรื่อยๆนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนได้รู้มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเว้ยเพราะถ้าเกิดว่าพี่มีเป้าหมายที่ดีพอ พี่เปลี่ยนชีวิตตระกูลพี่ได้เลยนะเว้ยผมกำลังพูดถึงของที่ใหญ่ขนาดนั้นเลยนะ มันไม่ใช่แค่ชีวิตพี่คนเดียวแต่สิ่งที่ตัวเองกำลังจะตั้งใจทำและสร้างสมองเงินล้านตัวเองอยู่ตอนนี้คือตระกูลของตัวเองต่างหากที่จะเปลี่ยนไป มันเริ่มที่เราแต่สำเร็จทั้งตระกูลพี่ๆน้องๆคิดว่ามันยิ่งใหญ่พอไหม พี่คิดว่ามันจะต้องเหนื่อยไหมอะ ถ้าจะเปลี่ยนชะตาชีวิตตระกูลพี่อะพี่ว่ามันจะต้องยอมเหนื่อยไหมอะ พี่ว่ามันจะต้องยอมแลกไหมอะ ถ้าพี่เห็นด้วยกับผมว่ามันต้องยอมเหนื่อยว่ามันต้องยอมแลก พี่คู่ควรจะได้เงินล้านแล้วครับ ผมอยากจะให้ทุกคนได้รู้ครับ ว่าการตั้งเป้าหมายมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆการทุ่มเทในการที่จะเข้าไปสู่เป้าหมายมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆถ้าพี่อยากมากพอถ้าเป้าหมายของพี่มันมีพลังมากพอพี่จะได้มันครับทำให้ยักษ์ในตัวทำให้ยักษ์ในตัวเนี่ยมันตื่นขึ้นมาให้ได้เปิดประตูสมองตัวเองซะได้ทำให้จิตใต้สำนึกของตัวเองมันคู่ควรในการที่จะประสบความสำเร็จสักทีเลิกแผ่วได้แล้วครับเลิกท้อได้แล้วครับไม่ใช่แค่ครอบครัวพี่ครับที่รอพี่สำเร็จแต่เป็นตระกูลพี่ทั้งตระกูลครับที่รอพี่สำเร็จทุกข้ออ้างโยนทิ้งให้หมดผมเชื่อว่าพี่ๆน้องๆหลายๆคนจะเริ่มคู่ควรในการที่ตัวเองจะมีเงินล้านอยู่ในบัญชีเขาบอกว่าการย้ำเตือนตัวเอง ทุกวันในเป้าหมายของคุณทุกครั้งที่ตื่นนอน มันคือหนึ่งในวิธีการสะกดจิต ที่ดีที่สุด และได้ผลที่สุดในโลกเว้ยเออจริงว่ะผมตื่นมาตอนเช้าปั๊บก่อนจะทำอะไรลืมตาขึ้นมาแล้วตัวยังนอนอยู่เลยนะแล้วลืมตาขึ้นมาปัง วันนี้ผมจะคิดเลยว่า เป้าหมายของผมคืออะไรเป้าหมายของผมคือปลดหนี้ให้ได้ภายในเวลากี่วัน ภายในเวลาเท่าไหร่และผมจะต้องมีเงินกี่บาทอยู่ในบัญชีผมก็บอกตัวผมเองแบบนั้นอยู่ตลอดเวลาทุกวันและขอบอกว่าเมื่อเรา อยู่ในภวังค์ในภวังค์เรื่องนี้ มากและนานพอ มันมีแรงดึงดูดด้วยเออเออเออจิตใต้สำนึกสั่งอะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ไม่รู้อีคอร์สแบบนี้ผมไม่ได้เรียนผมบอกตรง แต่มันได้วะ <laughs> เฮ้ยแต่มันได้ว่ะได้ไม่ได้พี่ดูดิ ผมได้ตังค์มาเท่าไหร่ เฮ้ยมันได้ หลังจากนั้นผมก็แค่มาพัฒนาตัวเองให้มันคู่ควรมากขึ้น นี่คือ อี พี สองครับเพื่อให้ความอยากของพี่เปลี่ยนตระกูลพี่ได้ทั้งตระกูล ทำไม พี่ถึงอยากได้เงินล้านครับแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ที่สามเร็วๆนี้ครับ